ของพลังแกร่งเหนือนิยามไฮ l ลักซ์รีโว GR สปอร์ให,ใหม่มาพร้อมขุมพลังแรงร้ใจัดเกินต้านทานช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ให้ลักซ์รีโว GR สปอร์ใหม่ r a c e your ultimate ambition introduced new high tech levels with the second generation of GD Superpower power engine and Superflex suspension. It was well evaluated by customers together with updated designs such as adapting wide body for low floor and adding automatic transmission for entry grade in low floor. I know the Asia Premium of hydax Rebel GR Sports and 2021 tourism Models Developed by Thai Regional Chief Engineer It is a host GR product in Thailand Carola GR Sports, GR Supra and GR Yaris But the 1st pickup GR model which is producing in Thailand. It has exclusive sporty design for both exterior interior with special aero package to enhance its aerodynamics. Moreover, driver can feel better road grip and agility thanks to monotube suspension. On top of this, we also improve the regular models in order to meet customer requirements faster. For high-floor convenience and advanced safety specs, such as panoramic view monitors, blind spot monitors, and rear traffic alerts are standardized for high grade in order to bring utmost confidence. Next is low floor. LED packages is standardized in mid-grade with minimum price increase to attract young generation lovers. And the 2.0 liter GD super power engine is available for standard cars. It will provide responsive performance for heavy loading or personal logistics with attractive price. On top of them, the T Connect by Toyota is equipped to provide flawless connection between the vehicle and driver. Driving the new pickup at the start, I'm very impressed by VR Sport which offers great agility and responsive handling, even at high speed. In addition, I can see the difference on smooth suspension and brake performance. All of them give the maximum driving confidence, and the power range in certain cars delivers the responsive acceleration with great controllability. I believe that it will be perfectly ผมเชื่อว่าหลากหลายท่านคงจะมีความคุ้นเคยนะครับกับ t o y o ต้ h i l u ักซ์ด้วยเพราะว่าเริ่มเปิดตัวในประเทศไทย53ปีที่แล้วเลยนั่นก็คือปี2511แต่ละรุ่นที่ผ่านมานั้นมีการพัฒนาเพื่อจะตอบโจทย์ของลูกค้ากันมาโดยต่อเนื่องกันเลยทีเดียวมีอะไรเป็นหลักๆครับที่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปบ้างครับสำหรับ กระบตอนเดียวนะครับหรือเราเรียกว่ารุ่นมาตรฐานนะครับหรือบางคนเรียกว่า b c a คก็เราได้ปรับปรุงเครื่องยนต์2.8ลิตรนะครับให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น204แรงม้ามีการขับขึ้นเขามีการขับในที่ราดชันให้ทํางานได้สะดวกยิ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่ากลุ่ม low หลอตัวเที่ยวหน้าหล่อ Z e d i t i o n ปรับปรุงไฟหน้านะครับแล้วไฟท้ายให้เป็นแบบแอบดีดูแล้วโฉบเฉี่ยวมากขึ้นทีนี้ผมต้องไปตัวหนึ่งเพราะเป็นที่นิยมพอสมควรครับก็คือตัวกระบะยกสูง ม,มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมกันบ้างครับตัวยกสูงนะครับจะใช้กระจังหน้าผม,เ,มเพิ่มไฟหน้า LED ปรับระดับได้ไฟท้าย LED ในรุ่นมิดเกตเราได้เพิ่มเบาะหนังแล้วก็ปรับไฟฟ้าท่ากับคนขับในรุ่นสูงสุดนะครับเราก็มีเพิ่มฟังก์ชันมองแบบรอบคันเลยเราเรียกว่า panoramic view monitor อีกการหนึ่งก็จะเป็นระบบช่วยเตือนขณะถอยเราเรียกว่า rear cross traffic alert หรือระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนะครับหรือ b d s p o t monitor วันนี้ผมมาพร้อมกับ HILUX GR SPORT ครั้งแรกในเอเชีย er. อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม HILUX REVO GR SPORT ใหม่มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าจัดเกินต้านทานช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Your เราจะเสนอสองรุ่นกระบะยกสูงนะครับจะเป็นตัวรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อและกระบะตัวเตี้ยก็จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อเพื่อตอบสนองกับความต้องการที่ไม่เหมือนกันทีนี้ขอไปทีละตัวก่อนขอไปที่ตัวยกสูงกันนะครับว่าไฮไลท์ที่มีความน่าสนใจประกอบด้วยอะไรบ้างครับตัว g s p o r t High Floor เนี่ยจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ คเครื่อง2800ัน2 0ร่อสีแรงมา้าด้วยแรงบิด500นิวตันนเมตรเลยเราได้จูนชั้เปนชันใหม่โมโนทูบชันซึ่งช้กก์โมโนทูบนี้ก็จะช่วยให้เกิดความนุ่มนวล <c oughs> ับการนึกในการขับขี่ <c oughs> เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้านะครับเราต้องการให้กลุ่มที่รู้สึกว่าฉันก็อยากจะออกไปใช้ชีวิตที่มีสไตล์นะครับไปได้ทุกที่ <c oughs> แต่ต้องการความขับเคลื่อนที่หุูสนาน <c oughs> มีแรงแล้วก็ควบคุมได้ นเดี่อกับรถจิ๋กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นออกแนวเป็นสีเดียวกับตัวรถดีไซน์ใหม่พร้อมมีตัวหนังสือโรเยต้านะครับล้อดีไซน์ใหม่เป็นแบบ G R สปอร์ตดิสเบรกด้านหน้าพร้อมคาลิเปอร์สีแดงนะครับแล้วมีฉนิ拉 G R ติดไว้ด้วยภายในครับดีไซน์สปอร์ตด้วยโทนสีแดงดำนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยตัวสโมก e ิวเวอร์ฟูงมาลัยแบบรถแข่งน้าปัดนอออกแบบใหม่มีปุ่มคุชช a r t ที่เป็นันลักล้อง G R โดยเฉพาะ เบาะนั่งก็เป็นสไตล์สปอร์ตหนังกลับแบบคอร์ปอเรทติดแท่นคันเร่งนะครับแล้วเหยียบเบรกก็เป็นสไตล์สปอร์ตเพื่อให้ได้อารมณ์ของสปอร์ตนะครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยมาดูตัวโลโฟลอร์กันบ้างว่าตัวนี้เขามีไฮไลท์ยังไงกันบ้างรครับตัวโลฟลอร์เนี่ยมีความเป็น Sport, สปอร์ตซีเนี่ยมลุคเครื่องยนต์สองจุดแปด G D Super Power สองร้อยสแรงมา้าด้วยแรงบิด500นิวตันกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถเสาอากาศเป็นแบบทีบฉลามแล้วก็ขยายขนาดล้อแม็กให้ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น17นิ้ว เป็นดีไซน์สไต G ล์เกียร์ลิสเปกด้านหน้าพร้อมคาลิปเปอร์สีแดงนะครับก็จะเป็นสนัญลักษณ์ของตัวเกียร์เช่นเดียวกันภายในดีไซน์สปอร์ตโทนสีแดงดำตกแต่งด้วยสโมกซิเวอร์พวงมาลัยหน้าปัดด้วยสัญลักษณ์เ r ร์นะครับเบาะนั่งแบบสปอร์ตหนังกลับแบบ Purple. เพอร์เฟคแป้นคันเร่งและเบรกแบบสปอร์ตพร้อมกับการลดความสูงลง23มิลลิเมตรหรือประมาณ1นิ้วครับ เพื่อให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้นรองรับการขับขี่ตามหลักอากาศพะศาสตร์และมาพร้อมกับประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมซึ่งที c อนเน็เนี่ยได้สร้างประสบการณ์การซื้อรถใหม่เราเรียกว่า New Buying Experience ครับสามารถตรวจสอบเวลาส่งมอบนะฮะมีฟังกช์ชันอันนึงที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยซือรถได้ง่ายขึ้น<ม>เราเรียกว่า Connected Autoload เป็นบริการที่บริษัทไฟแนนซ์เนี่ย สามารถเอามาใช้ประกอบการตัดสินใจในการ oh. อนุมัติสินเชื่ออให้ลูกค้านะครับ, oh. บเชื่อมั่นว่าลูกค้าเนี่ยจะใช้งานเนป,ป็นปกติ mm hmm. นะครับเพราะฉะนั้นการอนุมัติก็ยัง,ง่าย mm ึ hmm. ้นเราก็ได้นําเสนอโครงการอนหนึ่งเรียกว,ว,ว่ากินตกบริการลดเท่าควบวงจรส่วนบุคคลซึ่งก็จะดูแลหมดทุกอย่างครับไม่ว่าต่อประกันไฟแนนซ์ mm hmm. การใช้รถซ่อมอะไรพวกนี้น mm hmm. เมื่อใช้ถึงระยะหนึ่งนะครับล mm hmm. ูกค้าอาจจะบอกว่าเอ๊ะ hey, อยากเป็นเจ้าของแล้วอ่าถึงวันนั้นค่อยมาคุยกันนะครับซึ่งก็ไม่ได้จ่ายเงิน มมากมากยทีคอนเน็ Connect ช่วยอะไรเพิ่มเติมอีกครับในตัวทีคอนเน็เองนะครับเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มบนม,มือถือนะครับอาศัยการระบุพิกัดผ่านอุปกรณ์บนรถยนต์ลูกค้าเนี่ยสามารถอุ่นใจได้ว่ารถยนต์เนี่ยถูกจรกรรมแล้วเนี่ยจะหาเจอไหม<อ>เราเรียกว่าระบบเทสต์แทร็ซึ่งระบบนี้เนี่ยใน2ปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ดูแลลูกค้าตลอด24ชั่วโมง เราพบว่าลูกค้าเนี่ยถูกขโมยรถไปแล้วเราตามไปเอามาคารถจนเจอารถจนเจอคือมันสามารถระมุพิกัดรถได้ด้วยแล้วก็นอกจากนั้นนะครับด้วยการที่มันเป็นแพลตฟอร์มบนมือถือเนี่ยเราก็มี call center คอยดูแลบริการต่างๆที่ลูกค้าอาจจะไม่สะดวกใช้วิธีโทรคุยกันก็ได้24ชั่วโมงอีกบริการหนึ่งนะครับเป็นบริการในรูปแบบใหม่ในยุคของดิจิทัลแพลตฟอร์มก็คือว่าเมื่อก่อนเราจะไปให้บริการศูนย์บริการเช็คระยะเนี่ย เราก็ต้องโทรไปแต่ด้วยระบบด mm ิจิทัลนี่ก็จะมีระบบเตือนขึ้นมาในระบบ T-Connect ครับเราก็เปลี่ยนแต่กดระบุนัดวันแล้วก็เอารถเข้าไปเช็บระยะ mm hmm. มีอีกบริการหนึ่งนะครับเรามีระบบประกันภัยรถยนต์ mm hmm. แบบใหม่เราเรียกว่า TSYD Pay How You Drive คือจ่ายเบี้ยตามพฤติกรรมที่เราขับขี่ับใช่ถ้าขับดีเราลดให้ T-Connect สามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้ประกอบการขนส่งที่อาจจะมีรถเป็นฟรีแบบนี้ได้ยังไงบ้างรครับครับในตัวระบบ เทเลเมติกที่ติดมากับรถยนต์นะครับเรามีแอปพลิเคชันหนึ่งเราเรียกว่า FDS Fleet Telematics e r v i c e ก็เ <So, S 2> จ้าของกิจการก็สามารถดูได้ว่ารถเราวิ่งไปอยู่ที่ไหนแล้วสภาพการใช้งานเป็นยังไงประหยัดหรือไม่ครับอันนี้ผมว่ามีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานที่จะมาบริหารธุรกิจของตัวเองพูดถึงตัวรถแล้วหลายคนรออยู่อย่างหนึ่งตัวราคาครับสำหรับรุ่นมาตรฐานครับกระบะตอนเดียวเรามีทั้งหมด7รุ่นเริ่มต้น,น544,000บาท จนถึงรุ่สูงสุดก็คือ74,000บาทไอรับซีโวเซตเอดิชันนะครับมีทั้งหมดจํานวน8รุ่นราคาเริ่มต้นที่619,000บาทจนถึง85,000บาทจำรับรุ่นตัวรีโวยกสูงนะครับซี 4, 4, รันเนอร์ับเคลื่อน2ล้อนะครับมันมีทั้งหมด10รุ่นราคาเริ่มต้นที่724,000บาทจนถึง1 2 6 0 0 0บาท รุ่นไฮรักซีโวยกสูงขับเคลื่อน4ล้อนะครับเรามีทั้งหมด5รุ่นราคาเริ่มต้นที่879,000บาทจนถึง1,176,000บาทครับไฮรักซีโวล็อกโกนะครับมีทั้งหมด4รุ่นนะครับเริ่มต้น966,000บาทจนถึง1,256,000บาทรุ่นไฮรักเจียสปอร์ตนะครับ2.8ขับเคลื่อน2ล้อตัวเตีย้ยนะครับราคา889,000บาทไฮรักเจียสปอร์ตขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่1 2 9่0ล้านบาทแน่นอนครับแคมเปญพิเศษรับประกันคุณภาพเป็น5ปี <c oughs> หรือ1,50,000กิโลเมตรขยายค่าแรงเช็คระยะฟรีนะครับเป็น10,000กิโลเมตรมีมูลค่า3มหมื่นบาทนะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ชวนรถไฮลักษ์ GR Sport จะพร้อมให้ชมได้ที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศตามรายละเอียดดังนี้ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือ The New h i Lux Rivo พลังแกร่งเหนือนิยามครับนี่นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามข้อมูลทั้งหมดเลยของเดอะนิวไฮลักซ์วีโวในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพระคุณมากและสวัสดีครับอีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยามไฮลักซ์วีโว g r Sport ใหม่ พร้อมขุมพลังแรงเรา้าใจเกินต้านทานช่วงล่างมันยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ <ไ S 2> ให้ Luxury w อาร์สปอร์ตใหม่ Race your ultimate ambition อย่า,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 าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ